สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมนะครับ กับเรื่องมือถือนะครับ คือผมรู้สึกว่า ผมไม่น่าไปเอา iPhone Xs Max กลับมาใช้เลยครับ หลังจากที่ไปเอามา1วันแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่ครับ คือ จุดประสงค์ก็คือที่ผมจั่วหัวแบบนี้ก็คือมันดีมาก มันดีมากจนผมคิดว่า ปลายปีเนี้ยจริงๆผมก็ตั้งใจว่า จะลองเล็งๆตัว iPhone 15 แล้วก็เราจะลองศึกษาแล้วก็จะลองชินให้มันชินกับเกาะหรรษานะครับ ตรงนี้ของ iPhone นะครับ โอ้มีพอมาพอดีแล้วก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะครับว่า พอมันมาใช้ iPhone X Max ตัวนี้แล้วนะครับ รู้สึกมัน ก็ ทุนเดิมมันชอบอยู่แล้ว แล้วพอ กลับมาเอากลับมาอีกรอบหนึ่งมาใช้เนี่ยแล้วได้เครื่องที่สวยแล้วก็แบตเตอรี่ 100% แล้วด้วยเนี่ยนะ มันก็เลยทำให้คิดว่าโอ้โหมันทำให้ เป้าหมายผมในการที่จะไปลอง iPhone 15 เนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยนะมันก็คิดว่า ตัวนี้มันก็ดีมากๆอยู่แล้วนี่ขนาดมันเป็นเมื่อปลายปี2018 นะครับมันยังดีขนาดนี้เลยครับแล้วก็ติดใจมันมากก็เลยมีความคิดใหม่เลยครับว่า สงสัยจะต้องลอง ดู iPhone 15 ที่มันเปิดตัวมาแล้วก็ผ่านไปสักพักหนึ่งดีไหม แล้วก็ ไปรอมือสองดีไหมมือสองสภาพดีร้านที่ผมใช้ประจำนะครับเฮีย Bom Chat นะครับตรงนั้นก็จะสบายใจหายห่วงเหมือนกันนะครับ ก็เลยมีความคิดนี้ขึ้นมาครับแวบขึ้นมาก็เลย ทำคลิปมาบ่นกับเพื่อนดีกว่า ถ้าวันนั้นผมไปเอา iPad mini มา ไอ้ความคิดที่อยากจะลอง iPhone 15 มันก็จะยังอยู่ เพราะว่า iPad mini มันก็ ผมดูแล้วเนี่ยถ้าเอามาเนี่ย การใช้สอยเนี่ยปกติผมก็จะใช้มือถือมากกว่า ถ้าผมเอา iPad mini ตอนนั้นที่ผมคิดนะครับ iPad mini มาเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ใช้สอยอะไรที่มัน เต็มประสิทธิภาพนักเพราะว่าถ้าเราจะทำพวก Canva หรือว่าตัดต่ออะไรที่มันหนักหน่อยมันก็ต้องย้ายกลับไปทำที่โน้ตบุ๊กอยู่ดีเพราะฉะนั้น iPad mini จะกลายเป็น iPad ที่เอาไว้ดูนู่นดูนี่ซะเปล่าๆอาจจะต้องกลับมาเป็น iPhone อีกตอนนั้นแหละถึงตรงนั้นน่ะอาจจะทำให้รอไปถึง iPhone 15 ได้แต่พอได้ iPhone X Max สีโปรดมาแล้วก็ สภาพเครื่องที่ดีแล้วแถมก็แบต 100% ด้วยเนี่ย มันทำให้ความคิดเปลี่ยนไปอีกแล้ว ว่าคงต้องใช้นี่ไปก่อนดีกว่าเพราะว่าแบตมันก็ยังสุขภาพแบตดีอยู่แล้วก็ อะไรที่มัน iPhone 15 เนี่ยพอเปลี่ยนมาลองดู feedback ก่อนดีกว่าว่า เป็นยังไงบ้าง USB Type C ไปมีปัญหาไหมกับ iPhone นะครับแล้วก็กับ iPhone 15 ที่เป็นเกาะหรรษามีปัญหาไหม แล้วก็ลองดูรีวิวดูอะไรอย่างนี้ไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันดีกว่า ก็เลย ไม่มีอะไรครับก็มาบ่นให้ฟังเท่านี้ครับสำหรับใครที่อยากจะรอ iPhone 15 ผมว่ารอไปเลยดีกว่าครับอย่าเพิ่งไปหยิบตัวอะไรพวกนี้มาใช้นะเพราะเดี๋ยวมันจะเกิดการเปลี่ยนใจเหมือนผมนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝากแชร์ฝากติดตามหรือฝากคำถามไปได้นะครับว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นเหมือนผมไหมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย